สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมฆสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะดีมากๆนะคะ ทำให้เราแบบสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้มีหน่อไม้ลวกนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ ไม้นวล ไม้ข้าวหลามนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ท้องฟ้าสีครามนะคะ เมฆก็สีเทานะคะ สวยมาก บรรยากาศยามเช้านะคะ เช้านี้ท้องฟ้าสวยสว่างเลยนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมฆสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ ชาตินะ หาดูยากนะคะ ถ้าเราอยู่หมู่บ้านชนบทแบบบ้านนอกเราแบบเนี้ย ก็จะเห็นวิวและธรรมชาติแบบนี้ อากาศมีต้นไม้ลวก ไม้เต็ง ไม้ลังนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเหมือนมีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็เหมือนจะสว่างตานะ พี่นุ้ยก็ว่า แบบเห็นไหมคะ เมฆเป็นก้อนบางๆบ้างหนาบ้างนะคะ อากาศแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองจะไม่สามารถเห็นอากาศแบบนี้แล้วก็อยู่ค่ะดีมากๆนะคะ ทำให้เราแบบสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ เราจะไม่สามารถเห็นได้นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศฟินสุดๆเลยนะ มีหน่อไม้ลวกนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ ไม้นวล ไม้ข้าวหลามนะคะ บรรยากาศดีมากเลย โดยเฉพาะบรรยากาศนะคะ มีไม้ลวกนะคะ มีไม้ลวก ในนี้ก็จะมีหน่อด้วยนะ หน่อไม้ลวกนะคะ เพื่อนๆ หน่อไม้ลวกก็เอามา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมฆสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะ เพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ ชาตินะ หาดูยากนะคะ ถ้าเราอยู่หมู่บ้านชนบทแบบบ้านนอกเราแบบเนี้ย ก็จะเห็นวิวและธรรมชาติแบบนี้อากาศ พี่นุ้ยก็ได้มาเห็นบรรยากาศตรงนี้นะคะ พี่นุ้ยก็เห็นวิวสวยนะคะ เมฆก็สวย ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 9 โมง 10 โมงนะคะ ยังไม่เที่ยงนะคะ อากาศดีๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติสว่างตานะ พี่นุ้ยก็ว่า แบบเห็นไหมคะ เมฆเป็นก้อนบางๆบ้างหนาบ้างนะคะ ดองได้หรือว่าไม่ก็เอามาทำเป็นหน่อต้มสุกนะ จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ผัดใส่ไข่ได้นะคะเพื่อนๆ ในป่านี้ มีไม้ลวกนะคะ มีไม้ลวก ในนี้ก็จะมีหน่อด้วยนะ หน่อไม้ลวกนะคะ เพื่อนๆ หน่อไม้ลวกก็เอามา ดาดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองจะไม่สามารถเห็นอากาศแบบนี้แล้วก็อยู่มีป่าทึบด้วย แล้วก็จะมีบ้านคนนะคะ มีรีสอร์ทด้วยนะคะ ข้างในนี้เนาะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ชนิดนะคะ มีทั้งไม้ล้มลุกไม้ยืนต้นนะคะ เพื่อนๆ เขาก็ทำการเกษตรนะ แล้วก็มีปลูกผัก น้ำจะมีเยอะมากๆนะคะ น้ำจะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมฆสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะ เพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ ดีมากๆนะคะ ทำให้เราแบบสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะ เพื่อนๆ ต้นไม้แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองจะไม่สามารถเห็นอากาศแบบนี้แล้วก็อยู่ท้องฟ้าสีครามนะคะ เมฆก็สีเทานะคะ สวยมาก บรรยากาศยามเช้านะคะ เช้านี้ไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ชนิดนะคะ มีทั้งไม้ล้มลุกไม้ยืนต้นนะคะ เพื่อนๆ เขาก็ทำการเกษตรนะ แล้วก็มีปลูกผักท้องฟ้าสวยสว่างเลยนะคะ เพื่อนๆ อากาศแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยู่ในเมืองจะไม่สามารถเห็นอากาศแบบนี้แล้วก็อยู่ท้องฟ้าสีครามนะคะ เมฆก็สีเทานะคะ สวยมาก บรรยากาศยามเช้านะคะ เช้านี้ โดยเฉพาะบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก 9 โมง 10 โมงนะคะ ยังไม่เที่ยงนะคะ อากาศดีๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติด้วยนะคะ อันนี้สะพานข้ามมาฝั่งหนึ่ง ชาตินะ หาดูยากนะคะ ถ้าเราอยู่หมู่บ้านชนบทแบบบ้านนอกเราแบบเนี้ย ก็จะเห็นวิวและธรรมชาติแบบนี้ อากาศแบบธรรมชาติแบบนี้ เราจะไม่สามารถเห็นได้นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศฟินสุดๆเลยนะ มีป่าทึบด้วย แล้วก็จะมีบ้านคนนะคะ มีรีสอร์ทด้วยนะคะ ข้างในนี้เนาะ อากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อากาศก็ดีด้วย วิวก็สวยธรรมชาติสุดๆเลยนะคะ มีภูเขาล้อมรอบนะคะเพื่อนๆ เมฆสวยมากๆเลยวันนี้นะ มีป่าทึบด้วย แล้วก็จะมีบ้านคนนะคะ มีรีสอร์ทด้วยนะคะ ข้างในนี้เนาะ อากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สัก9 โมง 10 โมงนะคะ ยังไม่เที่ยงนะคะ อากาศดีๆนะคะ อยู่กับธรรมชาติน้ำจะมีเยอะมากๆนะคะ น้ำจะไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ชนิดนะคะ มีทั้งไม้ล้มลุกไม้ยืนต้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็ทำการเกษตรนะ แล้วก็มีปลูกผัก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมฆสวยๆนะคะ ท้องฟ้าสวยๆนะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ น้ำยังไม่เยอะนะคะ น้ำแห้งนะคะ น้ำมีนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงสะพานนะคะ ปกติถ้าฝนตกตลอดดองได้หรือว่าไม่ก็เอามาทำเป็นหน่อต้มสุกนะ จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ผัดใส่ไข่ได้นะคะเพื่อนๆ ในป่านี่มีป่าทึบด้วย แล้วก็จะมีบ้านคนนะคะ มีรีสอร์ทด้วยนะคะ ข้างในนี่เนาะ อากาศดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะดีมากๆนะคะ ทำให้เราแบบสดชื่นแจ่มใสด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้นดองได้หรือว่าไม่ก็เอามาทำเป็นหน่อต้มสุกนะ จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ผัดใส่ไข่ได้นะคะเพื่อนๆ ในป่านี้ไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ชนิดนะคะ มีทั้งไม้ล้มลุกไม้ยืนต้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็ทำการเกษตรนะ แล้วก็มีปลูกผักอยู่แบบธรรมชาติแบบนี้ เราจะไม่สามารถเห็นได้นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศฟินสุดๆเลยนะ ท้องฟ้าสวยสว่างเลยนะคะเพื่อนๆ นี่มีหน่อไม้ลวกนะคะ แล้วก็มีหน่อไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ ไม้นวล ไม้ข้าวหลามนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ไม้ก็มีหลากหลายสายพันธุ์ชนิดนะคะ มีทั้งไม้ล้มลุก ไม้ยืนต้นนะคะเพื่อนๆ เขาก็ทำการเกษตรนะ แล้วก็มีปลูกผัก น้ำยังไม่เยอะนะคะ น้ำแห้งนะคะ น้ำมีนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงสะพานนะคะ ปกติถ้าฝนตกตลอดดองได้หรือว่าไม่ก็เอามาทำเป็นหน่อต้มสุกนะ จิ้มกับน้ำพริกได้นะคะ ผัดใส่ไข่ได้นะคะเพื่อนๆ ในป่านี้สว่างตานะ พี่นุ้ยก็ว่า แบบเห็นไหมคะ เมฆเป็นก้อนบางๆบ้างหนาบ้างนะคะ มีไม้ลวกนะคะ มีไม้ลวก ในนี้ก็จะมีหน่อด้วยนะ หน่อไม้ลวกนะคะ เพื่อนๆ หน่อไม้ลวกก็เอามาสว่างตานะ พี่นุ้ยก็ว่า แบบเห็นไหมคะ เมฆเป็นก้อนบางๆบ้างหนาบ้างนะคะ มีต้นไม้ลวก ไม้เต็ง ไม้ลังนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเหมือนมีต้นไม้เยอะมาก แล้วก็เหมือนจะ โดยเฉพาะ บรรยากาศนะคะดูแบบธรรมชาติแบบนี้เราจะไม่สามารถเห็นได้นะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศฟินสุดๆเลยนะ น้ำยังไม่เยอะนะคะ น้ำแห้งนะคะ น้ำมีนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ อยู่ตรงสะพานนะคะ ปกติถ้าฝนตกตลอดท้องฟ้าสวยสว่างเลยนะคะเพื่อนๆ โดยเฉพาะ บรรยากาศนะคะ ท้องฟ้าสีครามนะ